สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ช่วง สิบห้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ มาดูกันค่ะว่าการงานการเงินแล้วก็โชคลาภของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ สิบห้า วันนี้ยังอยู่ในควันหลงของ ตรุษจีนแล้วก็วาเลนไทน์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคนที่ยังติดตามคลิปนะ ถึงแม้ว่าจะมีคนติดตามคลิปน้อยก็ตามทีนะคะสำหรับดวงทั่วไป มาดูกันนะคะ โอ้ชาวสิงห์ โอเคค่ะ ชาวสิงห์รู้สึกว่าช่วง สิบห้า วันนี้อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณอะไม่ทราบว่าคุณจะหวังเรื่องอะไรมาก็ตามนะคะ เรามองเห็นว่าคุณมีอารมณ์แบบคุณผิดหวังนะคะ ผิดหวังด้วยแล้วก็ดูไม่ค่อยจะโอเคด้วยนะคะ ช่วง สิบห้า วันนี้มีหลายบางสิ่งบางอย่างที่คุณดูลักษณะไม่โอเค โดยเฉพาะในเรื่องของ บุคคลนะคะ เรามองว่าเป็นเรื่องของบุคคลมากกว่าที่ เรื่องของบุคคลด้วยเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ของชาวสิงห์ที่ดูว่าไม่โอเคมากๆ คือหวังอะไรแล้วก็ผิดหวังหวังอะไรก็ไม่ได้เป็นไปดัง ดังตั้งใจไว้อะนะคะ ส่วนในตำแหน่งการเงินค่ะ เรามองเห็นว่าคุณมีรายจ่ายนะคะ รายจ่ายเกี่ยวกับการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นรายจ่ายที่ อืมเป็นรายจ่ายเพื่ออนาคต เป็นรายจ่ายที่เอาเงินออมออกมาใช้จ่ายซะมากกว่านะคะ เป็นรายจ่ายที่เป็นการลงทุน ลงทุน งานใหม่ของคุณนั่นแหละค่ะ บางคนอาจจะทำงานเสริมอะไรแบบนี้ คือลักษณะรายจ่ายของคุณเป็นแบบนั้นนะคะ แต่เชื่อว่าคุณมี รายได้หรือรายจ่ายยังไงก็ตามเนี่ยเรามองเห็นว่าให้ก็ขอแค่ให้ระมัดระวังเท่านั้นเองว่ามันอาจจะมีห้วงเวลาสะดุดบ้างนะอะไรแบบนี้นะคะแต่ยังไงก็เรามองว่าก็ยังพอผ่านไปได้จริงๆแล้วพอผ่านไปได้แหละนะคะแต่มันมีมันจะมีปัญหาเรื่องอื่นที่มันน่าจะไม่ค่อยจะโอเคมากกว่านี้คือหนึ่งค่ะ คนรอบข้างนะคะชาวสิงห์คะไม่ว่าเป็นเพื่อนคนใกล้ตัว คนในที่ทำงานหรือแม้แต่กระทั่งว่าเจ้านายให้ระวังนิดนึงระวังอารมณ์ไม่ทราบว่าเป็นอารมณ์ของชาวสิงห์หรือว่าเป็นอารมณ์ของ ของคนรอบข้างหรือเปล่านะคะที่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของแข็งแข็งใส่กันสักนิดนึง ความคิดเห็นต่างสักนิดนึงไม่ลงรอยสักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า เป็นเรื่องของการเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นการเอาชนะนะคะอารมณ์หงุดหงิดด้วยนะคะตอนนี้คือลักษณะเป็นไปในทิศทางที่ว่าคุณกับคนรอบข้างอาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นฝ่ายเพื่อนหรือคนใกล้ชิดของคุณก็เป็นไปได้โดยเฉพาะเจ้านายนะคะถ้าใครทำงานในองค์กรเราต้องบอกว่าโดยเฉพาะเจ้านาย ส่วนในตำแหน่งของอืมที่อยู่อาศัยค่ะ ช่วงนี้ชาวสิงห์เหมือนกับอยากจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เติมเต็มเข้ามาในบ้านนะคะคืออยาก อารมณ์เหมือนคนอยากจะได้ของก็ได้นะคะอยากจะได้ของเพื่อให้ที่อยู่อาศัยคุณดูดีขึ้นอะไรประมาณนี้นี่ได้หมดนะคะนี่คือในตำแหน่งของที่อยู่อาศัยส่วนในตำแหน่งของถ้าเป็นเรื่องของคู่ครองหรือคนในครอบครัว อืม ช่วงนี้รู้สึกว่าถ้าจะบอกว่าอะไรดีเอ่ย ช่วงนี้เป็นช่วงอารมณ์ของลักษณะ ถ้าคนรักกันอยู่ดีๆอ่ะเรามองว่าเป็นช่วงของว่าเป็นช่วงที่เติมเต็มให้กันเรามองแบบนี้ดีกว่าเรามองว่าเป็นช่วงที่เติมเต็มให้กันเป็นช่วงที่หาอะไรเข้าหาหากิจกรรมอะไรเข้าเติมเต็มกันและกันมากกว่านะคะแต่ถ้าคู่ใดที่มีปัญหา เอ่อมีปัญหาเรื่องของความรักเรามองว่าถ้าห่างหายกันไปแล้วหรือช่วงนี้เป็นช่วงที่หมางเมินไปเนี่ยอาจจะมีการได้ข่าวคราวนะคะเรามองว่าเป็นการได้ข่าวคราวจากคนของคุณนั่นแหละค่ะนะคะนี่คือสำหรับคนที่มีความรักแล้วความรักมีประเด็นนะมีปัญหานะคะ ถ้าคนโสด คนโสดเร็วๆนี้นะคะอาจคุณอาจจะได้รับข่าวดีหรืออาจจะมีคนติดต่อคุณมีการติดต่อพูดคุยทางโลกโซเชียลทางโลกออนไลน์นี่แหละค่ะนะคะคุณอาจจะมีใครเข้ามาแบบ สนใจคุณติดต่ออยากจะพูดคุยสื่อสารกับคุณอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนี่คือของคนโสดก็ดูดูกันไปนะคะแต่จะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดมากนักแต่ในลักษณะความรักของคุณน่าจะเป็นไปในลักษณะรูปแบบแบบนี้นะคะอ่าเดี๋ยวฟ้องอีกอย่างหนึ่งคนที่มีประเด็นค่ะ ให้ระวังนะคะความสัมพันธ์น่ะ เรามองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงด้วยอันนี้ขอเตือนนิดนึงก่อนนี่คือสำหรับคนที่มีประเด็นนะ โอเคค่ะการริเริ่มต้นใหม่การงานใหม่ๆเรามองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีถ้าใครได้ลงทุนไปแล้วนะ นะคะคือเป็นการเริ่มเรามองว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ดีมากกว่าที่ว่าหนึ่งอย่างน้อยๆ คุณลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยหรือทำงานอาชีพอิสระเนี่ยคุณมีผู้ร่วมงานที่ดีคุณมีการตอบสนองแล้วก็การตอบรับที่ดีนะคะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย อันนี้ที่เห็นนะ ส่วนในตำแหน่งของ ทุกสิ่งทุกอย่างละค่ะที่อยู่ในใจของชาวสิงห์รู้สึกว่าช่วงนี้คุณผิดหวังกับชีวิตอะช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณคุณแย่ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณวาดหวังเอาไว้บางคนเจอกระทำมาแบบไม่ค่อยดีนะคะอาจจะเป็นคนรอบข้างที่ว่าเจอคนรอบข้างลักษณะเห็นแก่ตัวเจอคนรอบข้างเอารัดเอาเปรียบอันเนี้ย มีส่วนด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณที่เรามองเห็นว่าช่วงนี้ของชาวสิงห์นะอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณ เหมือนกับว่าคน คนผิดหวังอะผิดหวังจากเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ใดที่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้างนะคะหรือไปโดนเขา เอารัดเอาเปรียบมาอย่างนี้ก็เป็นเป็นไปได้ด้วยนะคะ ระวังเรื่องปากเสียงค่ะ ต้องนิดนึงให้ระวังการไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงาน ผู้ใหญ่ที่ทำงานนะคะระวังปากเสียงระวังเรื่องของการไม่ลงรอยหรือแม้แต่กระทั่งว่าระวังเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างแล้วบังเอิญบังเอิญชาวสิงห์คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใครด้วยนะคะคุณเป็นคนตั้งยึดมั่นอะยึดมั่นในความคิดตัวเองด้วยยึดมั่นในแบบว่าคือคุณเรามองจะมองว่าคุณเป็นคนตรงไม่ใช่คุณไม่ยอมแพ้ใครหรอกคืออะไรที่ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกอะไรที่ไม่ใช่คุณก็เหมือนกับชนฝาน่ะนะคะเออก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าไม่ใช่ฝ่ายตัวคุณก็ก็คือฝ่ายคนอื่นแต่ถ้าฝ่ายคนอื่นเราไม่แก้ไขอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นฝ่ายตัวคุณเนี่ยก็แค่ว่าลดทิฐินิดนึงลดทิฐิหน่อยนะเพราะเรามองเห็นว่าต่างคนต่างแข็งใส่กันนะคะโดยเฉพาะมันฟ้องมาในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของคนในที่ทำงานผู้คนรอบข้างเพื่อนฝูงได้หมดเลยนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้น รายรับรายจ่ายบอกไปแล้วนะมองว่าต่อให้คุณมี เออเรียกว่าอะไรอ่ะ มีรายรับแล้วก็มีรายจ่ายที่ต้องจ่ายก็ตามแต่เหมือนเหมือนกับว่าคุณก็ผ่านพ้นไปได้อ่ะเหมือนกับคุณ เอาเงินออมในอนาคตออกมาใช้ด้วยอะไรด้วยนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ คือเป็นการลงทุนด้วยอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะที่บอกนะคะอันนั้นบอกไปแล้วงานค่ะใครรอคอยงานใหม่ นะคะเขาบอกว่าคุณจะได้รับโอกาสดีได้รับข่าวดีแต่ถ้าใครไม่ได้รอคอยงานใหม่ใครรอเงินเดือนขึ้นรอตำแหน่ง รออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเป็นไปในรูปแบบที่ทิศทางบวกเขาบอกว่าโอกาสมาถึงคุณแล้วนะคะช่วงสิบห้าวันนี้แต่ถ้าใครบอกสิบห้าวันนี้ไม่เห็นมีวี่แววเลยใจเย็นนิดนึงค่ะอ่าอาจจะเป็นอนาคตอันใกล้ก็ได้เพราะเขาฟ้องมาแบบนี้นะคะคืออย่างน้อยๆข่าวดีข่าวตรงนี้ที่คุณได้รับอ่ะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานชิ้นใหม่ที่ เรียกว่าอะไรที่ ทำให้ชีวิตอะทำให้งานของคุณอะดู perfect ทำให้ชีวิตคุณดูดู perfect ทำให้คุณมีผลงานนะคะบอกนิดนึงว่าทำให้คุณมีผลงานแต่ถ้าทำใครทำงานอาชีพอิสระ เอ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวคุณก็มีอะไรเข้ามาเองนะคะโดยเฉพาะผู้ค้า ผลตอบแทนผู้ร่วมงานใหม่อะไรได้หมดนะคะช่วงชีวิตนี้เหรอเรา กลับมองว่าถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภ นิดหนึ่งนะคะเรื่องของโชคลาภเรามองว่ามันเป็นโชคทางใจมากกว่านะ โชคทางเขาเรียกว่าโชคทางใจอ่ะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณยังมองไม่เห็นโชคทางใจเลยมันเป็นอะไรที่คุณวางแผนไว้ในใจอยู่แล้วว่าว่าทุกวันว่าขอให้ชีวิตอ่ะผ่านพ้นอุปสรรคขอให้ชีวิตหลุดพ้นจากไอ้ห่วงที่เวลาคุณเสียใจ เวลาเหมือนกับว่าคุณโดนกระทำอ่ะเรามองว่าคุณทำไมคิดว่าตัวเองโดนกระทำไม่ทราบก็ได้นะแต่รู้แต่ว่าคุณอ่ะอยากได้อยากค้นพบความสุขอยากมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วเรื่องของหน้าที่การเงินนี่คือ คือเรื่องของคุณที่คุณอยากจะได้นะคะคือ ถ้าเป็นโชคจากการเสี่ยงมีไหมเราก็มองว่าก็ยังพอมีนะถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคจริงๆคุณน่าจะได้รับโอกาสนั้นด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวมาเจาะลึกรายละเอียดกันนะคะว่าแต่ละเรื่องเป็นยังไงนะของชาวสิงห์นะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากเลยนะคะตัวคุณเองอะเพียงแต่ว่าผลตอบแทนหรือผลตอบรับมาทำไมมันไม่เป็นไปดังที่คุณวาดหวังเอาไว้หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณผิดหวังนะคะ นี่คืออารมณ์ของชาวสิงห์ในเรื่องหน้าที่การงานแต่ถ้าใครมีเรื่องของพักงานมาถูกเลิกจ้างมาเขาบอกใจเย็นๆนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานคุณจะได้รับข่าวใหม่คุณจะได้รับโอกาสนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานแน่นอนอย่าเขาบอกว่าอย่าเพิ่งท้อแท้แล้วก็อย่าเพิ่งท้อถอยเพราะเรามองเห็นอยู่แล้วล่ะว่าตอนนี้ตัวคุณ อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณผิดหวังสักนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นปัญหาจากคนรอบข้างในที่ทำงานด้วย ที่มาสร้างปัญหานะใครยังไม่ได้ออกจากงานถ้ามีเรื่องของคนรอบข้างสร้างปัญหามาแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ให้คุณใจเย็นๆนิดนึงค่ะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปในที่มันจะดีขึ้นเขาบอกว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะเพราะด้วยความที่คุณเขาเรียกว่าด้วยความที่คุณไม่ย่อท้อต่อปัญหาไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคมีปัญหาอะไรคุณก็เหมือนหันหน้ามาสู้เต็มที่หันหน้ามาแก้ไขเต็มที่นะคะนี่คือในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณเหมือนกับว่าคุณทำอะไรไปแล้วมันไม่ไม่เป็นไปตามที่คุณวาดหวังไว้นะคะตรงนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าในที่ทำงานมีคนคอยขัดแข้งขัดขามีคนคอยจะจ้องเลื่อยเก้าอี้อะไรประมาณนี้นะคะมันก็ทั้งนั้นแหละค่ะทุกที่ทำงานแหละค่ะทำงานกับคนหมู่มากมันต้องมีปัญหาอยู่แล้วล่ะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแจ็คพอตของชาวสิงห์ก็เป็นไปได้นะคะที่จะเจอปัญหาเรื่องนี้แต่เขา แต่ว่าแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจริงๆเนี่ย คุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะเรามองว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้บางคนนะอยากจะให้งานชิ้นหนึ่งมันสำเร็จตามเป้าหมายที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้เนี่ย วาดหวังเอาไว้แล้วมันไม่เป็นไปตามที่ตัวเองวาดหวังอ่ะอาจจะเป็นเพราะปัญหาจากคนรอบข้างนะคะในที่ทำงานเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าไม่ใช่คนรอบข้างก็เป็นผู้ใหญ่นั่นแหละที่มองไม่เห็นผลงานเราหรือเปล่าเขาบอกว่าให้เราสู้เต็มที่เลยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่เขาที่ที่เราหวังว่ามันจะสำเร็จอ่ะเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหวังว่าความราบรื่นอ่ะมันจะมามันก็จะผ่านพ้นด้วยความที่คุณมีความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะแล้วเราเห็นว่าชาวสิงห์ คือในเรื่องงานเวลาคุณตั้งใจทำงานนะคุณมีความตั้งใจโดยที่ว่า จะทำให้สำเร็จอ่ะโดยที่คุณไม่ไม่เปลี่ยน ไม่มีเรามองว่าไม่ล้มเลิกความตั้งใจอะนะคะคือถ้าในเรื่องงานอะอุปสรรคมีแน่แหละแต่เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นนะคะอุปสรรคมีมีให้คุณแก้ไขค่ะนะคะมีให้คุณคิดมีให้คุณใช้เหตุและผลแต่อย่าใช้อารมณ์เท่านั้นเองนะคะอย่าใช้อารมณ์เหตุและผลแก้ไขแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนี่คือเรื่องของงานของชาวสิงห์นะ ช่วงนี้อุปสรรคอาจจะมีนิดนึงนะคะปัญหาอาจจะมีนะ เป็นเพราะตัวบุคคลนะคะ แต่ถ้าใครออกจากงานมาแล้วจริงๆอ่ะหรือมีปัญหาที่ต้องออกจากงานอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวอะไรอะไรคุณก็จะได้รับโอกาส มีคนมายื่นข้อเสนอให้คุณอ่ะ หรือคุณไปสมัครงานรอคำตอบเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคุณก็จะได้รับคำตอบนะคะ ขอขอขอแค่ว่าอย่ายอมแพ้ ทุกคนทุกราศีจริงๆก็ต้องมีผ่านผ่านปัญหาเรื่องงานมาแล้วทั้งนั้นแหละอยู่ที่ว่าใครจะเจอช่วงไหนเท่านั้นเองนะคะ ขึ้นมาใบเดิมเลยค่ะ เขาฟ้องมาอย่างเดียวอะว่าความมุ่งมั่นความอุตสาหะความที่ไม่ล้มเลิกความตั้งใจอะไรง่ายๆแล้วความที่คุณแบบเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคอะไรง่ายๆนะคะ มันก็จะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจริงๆการเงินของคุณนะมันเป็นช่วงที่ว่านิ่งไหมเรามองว่านิ่งอะมันเรามองว่าเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆมากกว่าคือได้รายได้แหละแต่ทีนี้ว่ามันก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายแต่เขาบอกมาว่าการเงินของคุณไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมาก็ตามการเงินของคุณนิ่งยังไงก็ตามนะคะเอ่อ สิ่งที่คุณรอคอยเงินจากส่วนไหนที่คุณรอคอยข่าวที่คุณ ติดต่อนะคะเรามองว่าที่คุณติดต่อแหละทางโลกออนไลน์นี่แหละนะคะคุณรอคอยคุณทำงานอะไรก็ตามเกี่ยวกับโลกออนไลน์ตรงนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับโอกาสได้รับคำตอบนั้นนะคะแล้วทิศทางการเงินของคุณก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะหลังจากที่คุณหายเหนื่อยหลังจากที่คุณทำอะไร สำเร็จมาละนะคะ นี่คือเรื่องราวของการเงินเพราะบางคนเรามองเห็นว่า มันไม่โอเคอะชีวิตการเงินเนี่ยทำไมมันผิดหวังมันทำไมเงินไม่เป็นไปดังที่คุณวาดฝันเอาไว้อะไรประมาณนี้นะคะคือเขาบอกว่า เขาบอกว่ามีอย่างเดียวที่จะผ่านพ้นไปได้ ก็เพราะความตั้งใจของคุณความมุ่งมั่นความมีความอุตสาหะนะคะความที่คุณไม่ยอมล้มเลิก ความตั้งใจตรงนี้ความที่คุณไม่ย่อท้อทุกสิ่งทุกอย่างละค่ะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นการเงินของคุณด้วยมันก็จะดีขึ้นเพราะเรามองเห็นว่าการเงินของคุณจริงๆอ่ะถ้ามีปัญหาอะไรแล้วเนี่ยคุณก็ยังผ่านพ้นไปได้เพราะการเงินอ่ะสะดุดมากไหม มันก็อาจจะสะดุดแหละบางคนน่ะถึงขั้นต้องสะดุดจริงๆนั่นแหละแต่เดี๋ยวมันก็จะดีค่ะคุณรอคอยเออรอคอยข่าวข่าวคราวงานไหนอยู่อ่ะเดี๋ยวคุณได้รับคำตอบพอคุณได้รับคำตอบแล้วการเงินคุณก็ค่อยหายใจหายคอคล่องขึ้นหน่อยนะคะที่เราเห็นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินอย่างน้อยๆก็ฟ้องมาว่าคุณน่าจะมีคนใกล้ชิดคนใกล้ชิดตรงเนี้ยคอยให้กำลังใจคอยให้ความช่วยเหลือคอย support นะคะ คนในครอบครัวแหละค่ะผู้ใหญ่ในครอบครัวนั่นแหละนะคะอาจจะคอยให้กำลังใจคอยให้ความช่วยเหลือตรงนี้ได้ในเรื่องของการเงินนะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า อืมโชคลาภมีไหม เอาสำรับนี้นะคะ เราจะไม่แนะนำเออเราจะไม่บอกว่าคุณจะมีโชคไม่มีโชคเราขอบอกมาว่าให้คุณระมัดระวังนะคะ เงินน่ะ นะคะระมัดระวังเรื่องการเงินดีกว่า อย่าเอ่ออย่าประมาทเรามองว่าอย่าประมาทระวังไปทำ ไม่ว่าคุณจะไปทำธุรกรรมการเงินอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนนะคะ ให้คุณระวังเรื่องการเงินของคุณให้ดีๆนะระวังกระเป๋าสตางค์ของคุณนะคะ ระวัง ถ้าไม่ใช่กระเป๋าสตางค์ก็ แค่ระวังค่ะ ระวังโทรศัพท์ระวังมือถือคุณน่ะ ระวังสูญหายและจะกลายเป็น เรามองว่าจะกลายเป็น เรื่องที่ทำให้คุณเซ็งอะนะคะ แต่ถ้าใครจะเสี่ยงโชค การเสี่ยงโชคตรงนี้เหรอ อืมไม่น่าจะมีนะขอดูหน่อยไม่น่าจะมีเลยนะคะ เขาฟ้องมาในเรื่องของให้ระมัดระวังยวดยานพาหนะของคุณด้วยนะแล้วถ้าใครจะเสี่ยงโชคโอเคค่ะเลขทะเบียนรถคุณก็เสี่ยงไปเถอะถ้าเลขถ้ารถของคุณมีปัญหาช่วงนี้นะ เราบอกนิดนึงถ้ารถของคุณมีปัญหาช่วงนี้คุณเสี่ยงโชคได้เลยค่ะนะคะเขาบอกมาแบบนี้เท่านั้นเอง อาจจะมีได้บ้างนิดหน่อยเขาบอกมาอาจจะมีได้บ้างนิดหน่อย แต่เรามองว่าบางคนมีปัญหาในเรื่องของ อืม พอรถมีปัญหาแล้วก็ อยากจะได้รถด้วยเปล่า เพราะมันขึ้นมาเห็นแบบว่าคุณ ถ้าใครรถมีปัญหาแล้วเหมือนกับอารมณ์อยากจะได้รถอะนะคะนี่คือเรื่องราวของชาวสิงห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโชคลาภของคุณเหรอ มันเป็นลักษณะที่ว่าคุณได้รับข่าวข่าวจากคนช่วยเหลือดีกว่าอาจจะมีการช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ช่วยเหลือตรงนี้คือ เอ่อเรียกว่าเพื่อน ถ้าไม่ใช่เพื่อนก็คู่ค้านั่นแหละอาจจะอยู่ดีๆมี มีเรื่องติดต่อธุรกิจหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะคุณอาจจะได้รับข่าวดีตรงนั้นคุณอาจจะได้ลูกค้ามา มาแบบว่าโอ้มีออเดอร์เข้ามามาช่วยให้คุณหายใจหายคอขึ้นมากขึ้นนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าโชคลาภของคุณมาจากการเดินทางนะคะที่คุณติดต่อเรื่องงานนะตรงนี้ละค่ะ นี่คือเรื่องราวของประเด็นของชาวสิงห์เดี๋ยวมาดูเรื่องของความรักนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าคนมีคู่กันอยู่อ่ะเรามองว่าช่วงนี้มัน เหมือนกับอะไรอ่ะ หวานกันเป็นพิเศษอ่ะเติมเต็มเติมเต็มรสชาติเติมเต็ม ความหวานกันเป็นพิเศษซะมากกว่านะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า คุณสองคนอาจจะมีเรื่องของ ของแบบว่าอยากจะได้อะไรเข้าบ้านอ่ะเข้าบ้านเข้าครอบครัวนี่คือเรื่องของคนมีครอบครัวนะแต่เดี๋ยวมาดูค่ะนะคะเจาะลึกกัน ความรัก อืม ใครเป็นรักกันดีอยู่แล้ว อืม ระวังนิดนึงนะคะ ระวังคนรอบข้างจะมาสร้างความหงุดหงิดให้คุณนะ นี่สำหรับคนที่มีความรักกันนะ หรือแม้แต่ถ้ากระทั่งว่าคนที่รักกันอยู่ดีๆอ่ะ เหมือนกับคุณสองคนน่ะ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ ถ้าจะบอกว่าคุณพอใจในชีวิตความเป็นอยู่ไหม เราไม่ใช่บอกว่าคุณพอใจในชีวิตความเป็นอยู่ เพราะเรามองเห็นว่าคุณสองคนน่ะ อยากจะมีอะไรร่วมกันมากกว่า นี่คือคนลักษณะคนที่รักกันดีๆนะ อยากจะได้รถร่วมกัน อืม หรืออยู่ในห้วงที่ว่าคุณอาจอยากจะมีลูก เรามองว่าคุณอยากจะมีลูกอ่ะ อยากจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้าบ้านแล้วมันไม่มีสักทีเนี่ย มันก็เลยเป็นแบบว่าเป็นช่วงที่ว่าคุณเติมเต็มมากกว่า เติมเต็มความหวาน เป็นช่วงเวลาที่มีเวลามากให้กันมากเป็นพิเศษ นี่คือสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เพราะเรามองเห็นแบบนี้นะ มองเห็นอารมณ์แบบคล้ายๆเหมือน พยายามใช้ชีวิตส่วนตัวอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นอ่ะ เพื่อ เพื่อเรียกร้อง เอ่อ เพื่อเรียกว่าอะไร เพื่ออยากได้บุตร เรามองว่าอยากได้บุตรนะคะ สำหรับคนที่ คนที่ มีความรักความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะ เพราะเรามองเห็นมันขึ้นมาในตำแหน่งโชคลาภด้วย เลยต้องบอกไว้ก่อนนิดนึงว่าอาจจะมีแนวโน้มด้วยนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีประเด็น ขอเตือนหน่อยนึงนะคะ คนที่มีประเด็นให้ลดอีโก้นิดนึงนะ บางครั้งบางทีก็เข้าใจแหละว่าภาระหน้าที่มันเหนื่อยมากพอละนะคะ เราก็ต้องมานั่งคอยดูแลคนรักด้วยอะไรแบบนี้ด้วยแล้วอ่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าคุณตึงเครียดมากไป คุณแข็งมากไป อันนี้ก็ขอแค่ว่า ขอแค่ว่าให้ปรับ ปรับ ปรับเปลี่ยนใหม่ช่วงนี้นะคะ ให้ใจเย็นๆนิดนึง ให้อย่ามัวแต่คิดถึงแต่เรื่องงานมากนักนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาความสัมพันธ์นะ เขาบอกว่าบางทีคุณจริงจังกับชีวิตอะมี เพราะว่ามันเป็นปัญหาของเรื่องของการงานด้วย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า รู้สึกว่าแข็งใส่กันนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเลย ห่างเหินกัน อะไรแบบนี้ เรามองว่าคุณกับเขาอ่ะมันมีปัญหากันอ่ะมันเป็นเรื่องของสถานะ เป็นเรื่องของเอ่อคนรอบข้าง เป็นเรื่องของความคู่ควรในหน้าตาทางสังคมมันก็เลยเกิดปัญหาฝ่ายใดผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาสร้างสร้างปัญหานะคะก็ขอให้ประคับขอให้ใจเย็นเผื่อมีโอกเพราะเรามองเห็นว่าคนรักของคุณมีโอกาสแหละมีโอกาสหันหน้ามาปรับความเข้าใจกับคุณอยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่าโอกาสนั้นน่ะคุณจะให้ตัวเองและให้เขาด้วยหรือเปล่านะคะเพราะเรามองเห็นว่าช่วงนี้ชาวสิงห์คุณแบบ เหมือนกับคุณที่ถี่อ่ะเราเหมือนกับว่าคุณอารมณ์โกรธอารมณ์แบบไม่ง้อด้วยอะไรประมาณนั้นนะถ้ามีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาแทรกแซงระหว่างความสัมพันธ์ของคุณผู้ใหญ่ตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ใหญ่ก็ได้คนรอบข้างนั่นแหละค่ะนะคะ อารมณ์ป้าข้างบ้านนี่ได้เลยอืมบอกนิดนึงนะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้ ชาวสิงห์แบบว่ายังไงดีเอ่ยคือคุณมองคุณรู้ว่าตัวเองมีค่าคุณรู้ตัวเองว่ามีศักยภาพคุณรู้ว่า ตัวเองไม่ต้องไปนั่งง้อเขาอะตัวเองยืนหยัดด้วยตัวเองได้อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยค่ะสำหรับคนที่ห่างเหินกันแล้วมีปัญหาคนรอบข้างเข้ามาแทรกไม่อยากจะให้คุณคิดแบบนี้นะคะถ้าตราบใดที่คุณคิดแบบนี้แล้วคุณคิดแบบนี้ตลอดไปเนี่ย เรื่องของการปรับความเข้าใจกันมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่ามันลักษณะเหมือนกับว่าฉันก็อีโก้เยอะมีปัญหาอะไรไหมฉันจะไม่ง้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคป่ะอารมณ์แบบนี้นะคะนี่คือเรื่องราวของ เอ่อ ความรักของชาวสิงห์นะแต่เดี๋ยวไว้ค่อยไปเจาะลึกกันจริงๆเพราะว่าจริงๆตรงนี้ไม่ค่อยอยากจะละเอียดแต่นี่มันก็ละเอียดมากพอ อืมคนโสดค่ะ อารมณ์คนโสด ถ้าจะบอกว่าไงดีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะถ้าจะบอกว่ามีคนมาหมายตาคุณไหมมีคนมาพอใจคุณไหมมีนะคะเรามองว่ามีแต่ใจของคุณอ่ะคุณยังไม่ได้เปิดบอกว่าคุณไม่ได้เปิดรับใครง่ายๆนะคะ มีคนเข้าหาคุณแต่ใจคุณไม่เปิดรับเพราะว่าคุณอาจเพิ่งเจอเรื่องราวของความรักที่ว่ามันแย่มันพังมันพังแบบที่ว่าคุณยังไม่ทันตั้งตัวคุณก็เลยไม่อยากจะพร้อมที่จะพร้อมพร้อมที่จะไปเริ่มต้นกับใครได้นะคะมันยังอยู่ในห้วงสถานการณ์ที่คุณแบบปิดกั้นตัวเองอะเรามองว่าคุณปิดตัวเองปิดกั้นตัวเองนะมีคนเข้าหาคุณนะคะ อืม เรามองว่ามีคนเข้าหาคุณอะแต่คุณมองว่าคุณบอกว่าคนโสดคุณบอกว่า คุณยังไม่พร้อมเปิดใจยอมรับใครอะทุกวันนี้ฉันก็ขอขอให้ตัวเองอะ คือเรียกว่าอะไรดีอะพอขอให้ตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่ามากเพียงพอก่อนนะคะไม่อยากจะไปเปิดรับใครง่ายๆไม่อยากจะไปทนทุกข์ไม่อยากจะไปเจ็บเหมือนอดีตที่ผ่านมาเพราะเรามองเห็นว่าคุณจบกับความรักในอดีตที่ว่ามันไม่สวยเอาซะเลยมันแย่มันมันเป็นการแบบชนิดที่ว่าไม่ทันที่คุณไม่ทันคาดคิดอะนะคะมันก็เลยทำให้คุณมองเห็นคุณค่าหัวใจของคุณมากเลยก็เลยยังไม่ยอมเปิดรับใครด้วยแต่มีคนเข้าหาคุณนะคะนี่คือเรื่องราวของความรักนะ จริงๆก็ละเอียดมากพอแล้วนะเนี่ยอืม เยอะเลยแหละ เป็นห่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังเรามองว่าคุณผิดหวังหรือคุณเจอเหตุการณ์ที่ผิดหวังมาก่อนนะคะนี่คือองค์บริบทโดยรวมของชาวสิงห์โดยเฉพาะกับบุคคลเรามองว่าเป็นบุคคลอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานของคุณก็เป็นไปได้เพื่อนร่วมงานก็เป็นไปได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าเจ้านายก็เป็นไปได้นะคะอาจจะมีเรื่องราวของความคิดเห็นแตกต่างอะไรก็ไม่รู้ไม่ทราบได้มันก็เลยทำให้คุณบางคนน่ะมีเรื่องของการออกจากงานแต่เรามองว่านับจากนี้ไปนะคะไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆอะไรมาก็ตามทีเขาบอกว่า คุณสามารถผ่านพ้นชีวิตช่วงนี้ไปได้อยู่แล้วด้วยความที่คุณมีความตั้งใจนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าใครยังไม่ออกจากงานก็เถอะใครผิดหวังก็เถอะใครผิดหวังว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นมองไม่เห็นผลงานคุณเลยหรือแม้แต่กระทั่งว่าทำอะไรก็มีแต่คนขัดขาเนี่ย เขาบอกมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะอยู่ที่ตัวคุณเองทั้งนั้นเลยนะคะที่จะจัดการอะไรเองได้อยู่ที่ตัวคุณอะเหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะแต่ต้องลงมือลงแรง เอ่อทำทุกอย่างด้วยตัวคุณคุณเองอะถึงมองเห็นความสำเร็จนี่เขาบอกมาแบบนี้นะถึงผ่านพ้นอุปสรรคช่วงชีวิตตอนนี้ไปได้โอเคนะคะนี่คือบทสรุปให้กับชาวสิงห์จริงๆค่ะอย่างน้อยๆความตั้งใจของคุณน่ะเขาบอกว่า ยังมีคนมองเห็นคุณค่าค่ะยังมองเห็นยังมีคนมองเห็นคุณค่ายังมองเห็นว่ายังมีคนมาช่วยเหลือคุณได้นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่เรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะคะ โอเคนะคลิปนี้ของชาวสิงห์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ติดตามคลิปความรักนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยความรักก็น่าจะเยอะแล้วล่ะน่าจะละเกือบละเอียดยิบแล้วอะเนี่ยอืมปกติไม่ค่อยจะเปิดเยอะแบบนี้นะในดวงทั่วไปนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ